รีสอร์ทชัยพฤกษ์ครับยามเช้า บรรยากาศ เย็นๆนะครับ ตะวันกำลังขึ้น อันนี้ก็เวลา หกโมงกว่าๆนะครับ หน้ารีสอร์ทก็จะเป็น บึงนะครับ บึงก็จะมี บัวสวยงาม นกบินไปแล้วนก นก นก มองไปที่ศาลานะครับศาลาก็จะมี ห้องน้ำมีห้องครัว ทำเป็นที่ประชุมทำกิจกรรมได้นะครับ รอบๆก็มีแปลงผัก สวยงาม บรรยากาศยามเช้า มองไปก็มีต้นอินทผลัมนะครับ มีนกมาทำรังเยอะแยะนะครับนี่ มองไปเส้นนี้ก็จะเป็น ถนนตรงไปความยาวประมาณ หนึ่งกิโลเมตรนะครับ ตรงไปนี้ เดินไปก็นี้ก็จะมีต้นมะม่วงมีต้นสักทองมีต้นกล้วยนะครับ ความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตรก็มีแปลงผัก นี่ก็เป็น แปลงฟักเขียวนะครับ ออกลูกแล้ว เช้าเช้าดอกบัวบานสวยงามนะครับเช้าเช้า นี่ก็เป็นแปลง แตงนะครับกำลังออกดอก ข้างๆแปลงก็จะมี ผักกาดมะเขือพวงนะครับ แตงกวาผักกาด ตรงนี้ก็จะเป็น ฟักทองนะครับฟักทองกำลังออกดอก ฟักทอง กำลังออกดอกเดี๋ยวก็มีลูกนะครับ อันนี้ก็กระเจี๊ยบนะฮะกำลังออกดอกกระเจี๊ยบแดง กระเจี๊ยบแดง อ้าวหาวแล้วเทียหน้า ดอกบัวสวยงามยามเช้านะครับ บัวสวยงาม ตะวันกำลังขึ้น มองรอบๆบ่อ ไอควัน ยามเช้าลมหนาวเย็นนี่ก็คะน้านะครับแปลงคะน้า ก็มีบ้านไม้ไผ่ ก็ดอกไม้ยามเช้านะครับ แล้วก็มีถั่วพานะครับ นี่เขาเรียกถั่วพากำลัง ออกลูกนะครับ ถั่วพา สวยงามนะ ออกดอก นะอย่างดอกสวยงาม ถั่วพาจะลูกใหญ่นะครับนี่ก็ยังลูกเล็กอยู่ ไม่นานก็จะโตแล้ว แตงกวานะครับ อีกแปลงหนึ่ง กำลังออกดอก แตงกวา ก็มีผักชายากำลังเพาะ เหลืองอลามยามเช้านะครับ ดอกไม้สวยๆ อันนี้ก็ศาลา มีห้องน้ำ ชายหญิง ตรงนี้ต่อไปก็จะเป็นร้านกาแฟนะครับ ร้านกาแฟ บรรยากาศดีๆ นกกำลังบินว่อนเลยครับยามเช้า มาหากินอาหารยามเช้า ริม บึง นี่ก็แปลงหม่อน แปลงหม่อนนะครับ แล้วก็มียูคาลิปตัส ตรงนี้กำลังจะทำซุ้มปลูกบวบนะครับ
บวบ